สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ Chayaniss tarot89 นะคะ ช่องที่เป็นการพยากรณ์ดูดวงด้วยปัญญาลิขิตนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากการพยากรณ์นะคะ ตอนนี้อาจารย์ษาเปิดคอร์สสอนไพ่ยิปซีออนไลน์แล้วนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาใน LINE csk4289 หรือทักเข้ามาใน Inbox ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปติดตามกันใน YouTube หรือว่าแฟนเพจ Facebook นะคะใน chayanisstarot89 นะคะ ติดตามกันได้นะคะ เราก็จะมีการดูดวงฟรีใน YouTube Channel นะคะ แล้วก็มีเทคนิคการอ่านไพ่เล็กๆน้อยๆนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนคอร์สไพ่ยิปซีเข้าใจชีวิตออนไลน์นะคะ สามารถสมัครกันมาได้ ตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะ ยังไม่เต็มนะคะ ก็เริ่มเรียน 25 กันยายนรุ่นที่ 1 นะคะ รุ่นที่ 1 ก็จะได้เรียนกันแบบสดๆเนี่ยแหละค่ะ ใครไม่มีเวลาสามารถเรียนย้อนหลังได้นะคะ ไม่ว่ากันก็อยู่ที่ เวลาว่างของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะได้ก็คือเรียนไพ่ทั้งหมด 78 ใบนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการอ่านนะคะ ความหมายการตีความนะคะ ใจความของการตีความไพ่เพื่อให้เกิดความแม่นยำนะ เพราะว่าการดูดวงความแม่นยำถือว่าเป็นจุดที่จะต้องโฟกัสที่สุด นะคะ คราวนี้วันนี้นะคะขอ ให้ความรู้เกี่ยวกับไพ่ของ The Moon นะคะ ไพ่ของ The Moon นะคะ นิยามคำจำกัดความของไพ่ The Moon เนี่ย ก็คือความสิ้นหวัง นะคะ ที่ยังมีหวัง หรือเรียกว่ารอคอยอย่างมีความหวังนั่นเองนะคะ ไพ่ The Moon นะคะก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายเวลาเราเปิดไพ่นะคะ ตรงนี้ไม่สามารถที่จะตีความไปในทางบวกได้นะคะ ยกเว้นในเรื่องของภาวะอารมณ์นะคะ คือถ้าถามว่าการงานที่เรารอคอยจะสมหวังและสำเร็จหรือไม่นะ ถ้าออกมาเป็นไพ่ The Moon เนี่ย มันชัดเจนว่าการงานที่เรารอคอย อาจจะ ไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นการรอคอยที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความหวังด้วย นะคะ คือเราจะสามารถตีความได้2กรณีเลยก็คือไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าให้เกิดความแม่นยำมากกว่านี้เราสามารถที่จะบอกภาวะของอารมณ์ของคนที่มาดูดวงหรือถามคำถามกับเราได้ด้วยนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่คุณรอคอยอาจจะไม่สมหวัง แต่มันทำให้คุณยังมีหวังรอคอยอยู่ไปเรื่อยๆนะ ถ้าถามเรื่องของภาวะความรู้สึกก็คือ ถ้าถามว่าความรักนี้จะสมหวังหรือไม่ ถ้าไพ่ออกมาเป็น The Moon นะคะ ก็ตีความได้ 100% เลยว่าไม่สมหวังนะคะ แล้วก็ ตัวภาวะของคนที่มาดูเองเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าความรักนี้ยังมีความหวังและยังรอคอยอยู่ด้วยหรือว่ายังไม่ลืมก็ว่าได้นั่นเองยังผูกจิตผูกใจอยู่นะคะ ก็คือเขายังไม่ลืมเรา ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็คงจะไม่มีหวังแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของไพ่ The Moon แบบกระชับแบบสั้นนะคะ ถ้าใครอยากได้เทคนิคความรู้ในการอ่านไพ่ครบ 78 ใบนะคะ สามารถแอดไลน์ ID กันเข้ามาได้ที่ csk4289 หรือว่าทักเข้ามาใน Inbox Fanpage นะคะ หรือไปติดตามกันใน YouTube Channel chayanisstarot89 ก็ได้นะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระของการดูไพ่ยิปซีที่ได้ความรู้ด้วยนะคะ แบบไม่กักเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังสำเร็จนะคะ บุญคุ้มครองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย